ตามความร่วมมือการจัดตั้งสภาธุรกิจไทยซาอุดีอาระเบีย
รถไฟขบวนไกลๆที่คุณเห็นอยู่นั้น คือรถด่วน
หรือว่า The Federation of Saudi Chamber of Commerce
51 กรุงเทพ เชียงใหม่ ซึ่งรถล่าช้ามา 5 ชั่วโมงนะครับ
และคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันหรือกกรเพื่อขับเคลื่อนการขยายตลาดส่งออกสินค้าของไทย
เอาซองทางขบวนมานะครับ รถจะไปถึงเชียงใหม่ตอน
ทั้งสินค้าเกษตรอาหารและอุตสาหกรรม
4 โมงเย็นนะครับ พอกลับทำเป็นด่วน 52 ก็จะเสียเวลาเพิ่มขึ้นนะครับ
รวมถึงธุรกิจบริการที่เกี่ยวเนื่องในตลาดซาอุดีอาระเบีย รวมทั้งยังได้จัดตั้งสภาธุรกิจไทยซาอุดีอาระเบียเพื่อพัฒนาการเจรจาการค้าระหว่างกัน
ตามหลัง 107 มานะครับขบวนนี้
เพื่อเป็นการสานต่อความสำเร็จและติดตามผลการดำเนินการเรียนซาอุอย่างต่อเนื่อง
ขบวน 107 ช้ามา 11 ชั่วโมง แต่ด่วน 51 ช้ามาแค่ 5 ชั่วโมงครับ
ล่าสุดเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมากระทรวงพาณิชย์ได้นำคณะผู้บริหารประชุมร่วมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท
ต่างกันนะครับ รับห่วงนะครับแปลว่าจะไปเจอ 212 202
พร้อมนำผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐอาทิกระทรวงการต่างประเทศกรมปศุสัตว์
อัลสตอม
โดยนายนิติรัตน์
4101
สหวิจิตร รองนายกรัฐมนตรี
อัลสตอม 4101 ทางขบวนมานะครับ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่า
รถเสียเวลาไป 5 ชั่วโมงนะครับวันนี้ มีผู้โดยสารลงด้วยนะครับ 1 คน มีคนลงด้วยนะครับ 2 คน มีคนขอขึ้นมานะครับ ทางไกลๆนู่นเสื้อเหลืองนะครับ ลงมา 2 คนนะครับ นี่นะครับ ด่วน 51 รถล่าช้ามา 5 ชั่วโมงบห.เสียเงินนะครับ รถไปจอดทีหนึ่งที่ตะพานหินพิจิตรพิษณุโลกหนองโตพิชัยอุตรดิตถ์ศิลาอาดเด่นชัยบ้านปิ่นแม่เมาะนครลำปางขุนตาลำพูนไปสิ้นสุดที่เชียงใหม่นะครับ นี่แหละครับช้ามา 5 ชั่วโมง รถด่วน 51 กรุงเทพเชียงใหม่ ไปแล้วด่วน 51 รถด่วนของใครหลายๆคนนะครับ ขบวนนี้ตอบโจทย์ใครได้หลายๆคน นี่นะฮะช้ามา 5 ชั่วโมง มีคนลง 2 คนนะครับ